สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามากินขนมนะครับ รอบดึกนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ศูนย์จุดสี่สาม นาทีนะครับ เราทำไมต้องมาทำอะไรปัญญาอ่อนอย่างนี้ด้วยนะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เพราะไม่มีใครเห็นเรานะครับ นี่นะครับ นมนะครับ เราก็จะกินกับเค้กสตรอเบอรี่นะครับ ซึ่งเห็นว่าเลือกอันที่สวยมากเลยนะครับ สวยมากเลยครับ ไม่มีใครเลือกอันนี้นะครับ มันเป็นอันที่ตกค้างนะ ตกค้างแบบว่า แต่ก็อยากกินไงครับ อยากกินรสนี้ก็เลย อ่ะ ก็ได้ ถึงมันจะเป็นอันสุดท้าย ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินไหมนะครับ ถามว่าทำไมต้องเสียงเบานะครับ ช่วงนี้เจ็บคอนะครับ จริงๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นโควิดหรือเปล่า อาจจะร้องเพลงเยอะมั้งครับ เพราะผมแบบชอบเล่นกีตาร์ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ หัดใน YouTube นี่นะครับ ครับเป็นรูปร่างของเค้กสตรอเบอรี่นะครับ ถ้าทำเสียงนี้ขอทดสอบนะครับ ว่าเป็น อี พี หนึ่งนะครับ จะลองไปทำเสียงดูนะครับ ว่ามันเสียงจะดีไหม หรือมันจะเป็นซ่าๆไหม ถ้าเป็นซ่าๆจะได้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ โอเค ต่อนะครับ กินกันต่อนะครับ กินกันต่อ จะทำเป็นแบบ A อะไรนะ A อะไรวะ เอ เอส เอ็ม อาร์ เหรอ เราต้องชิมครีมนะครับ อืม มื้อดึกนี้เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ อืม อย่าทำตามนะครับ ถ้าเด็กน้อยน้องดูอยู่นะครับ น้องก็อย่าทำตามนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้น้องเนี่ยสุขภาพไม่ดี แต่พี่ไม่เป็นไรพี่โตแล้วนะครับ พี่ยี่สิบกว่าแล้ว พี่หรือน้องก็ไม่รู้ ผมยังเด็กอยู่นะครับ โอเค อ่า เราจะกินกับนมนะครับ แน่นอนต้องเป็นนมจืดนะครับ เฮ้ย ยังไม่ได้ตกแต่งเลยอะ เราทำอะไรแบบ คืออยากจะว่าทำเป็นแนวแบบว่า เออ กินด้วยกันตอนดึกนะครับ แล้วก็มาอัปเดตว่าวันนี้เป็นไงบ้าง อ๋อ เดี๋ยวกินนี้ก่อนดีกว่า นี้เอาไว้ก่อน มันเป็นของหวานนะครับ เดี๋ยวเราจะมากินอันนี้กันก่อน เบนโตะนะครับ รสใหม่เนาะ เป็นรสบาร์บีคิวชีส ดูซิมันอร่อยไหม ทางนี้ก็ผ่อนคลายดีเนาะ คืออยู่หอคนเดียวครับ เหงาๆ ช่วงโควิดก็เรียนออนไลน์ เรียนออนไลน์ก็ไม่ได้เจอใคร คืออยู่ชีวิตอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยนะครับ นี่ โอ้ย ออนไลน์ก็หลับครับ ไม่ได้อะไร นี่ เราจะมารีวิวอันนี้แล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆละ ปลาเส้นอบกรอบ อุ๊ย อุปสรรคที่มันเยอะจริงๆเลยนะ ได้ยินเสียงเคี้ยวไหมครับ อืม ถามว่ารู้สึกยังไงเหรอ มันก็มีความเป็นเบนโตะ แต่ว่ามันจะไม่เหนียวเหมือนเบนโตะที่เขาทำ ไอ้ที่เรากินกันประจำ กรอบขึ้น ก็ใช่สิเขาเขียนอบกรอบเนาะ ก็ มีความเป็นกึ่งฟิชโชเบาๆนะครับในรูปร่าง อืมทุกคนฟังเพลงกันเถอะ ตอนนี้กำลังชอบเพลงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะติดลิขสิทธิ์ YouTube หรือเปล่า ถ้าติดก็ไม่เป็นไรครับ ก็โดนลบคลิปไปก็ไม่เป็นไร ให้ ให้เพื่อนฟังนะครับ ว่าเพื่อนรู้จักเพลงนี้ไหม อุ้ย รอบเดียวพอนะครับ อืม
ครั้งที่เห็นน้ำตาเธอหลั่งรินมา
เหงาเนาะ
ปวดด้วยคำว่ารักที่เราทั้งสองมีให้กัน ไม่เหมือนที่เรา
อืมพอละ ให้กินให้ดูก่อนครับ
ไม่เหมือนที่เราตั้งใจตั้งแต่วัน
คลิปนี้จะลงไหมเนี่ย คิดก่อนนะ
แต่ยังยื้อด้วยคำว่ารักที่เคยให้กัน
ว่าผิดคอนเซ็ปต์ไปหน่อย
วันนี้มัน
แต่ว่าก็คิดว่า อยากทำอะไรแปลกๆดูบ้าง ไหนๆก็ไม่มีใครเห็นหน้าเราปิดหน้า <laughs> เออ ไหลไป อืม ผมทำ cover เพลงเยอะมากเลยนะ ถ้าคนไปดูได้นะ แต่ไม่บอกหรอกว่าอยู่ไหน <laughs> เออ กินสาหร่ายกันก่อน สรุปคือเค้กไม่ได้กินสักทีนะครับ กะว่าคลิปหนึ่งนะครับ จะทำประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วกัน มันจะนานไป เลอะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเช็ดทีเดียว อืม สาหร่ายครับ ข้าวแกะน้อย สี่สามเก้าบาท อร่อยครับ แต่ว่าได้น้อยไปหน่อย อืม วันนี้ทำไข่ตุ๋นด้วย ว่าจะทำลงคลิป แต่ว่ามันเฟลหน่อยๆ ก็เลยแบบ เดี๋ยวไปทำใหม่ <laughs> น่ากินเค้กกันเถอะครับ มันไหลไปคงไม่คืนมา ตอนนี้กำลังหาช้อนนะครับ ผมไม่อยากทำเพลง cover ลง YouTube มากเลยนะ กำลังหาโอกาสทำอยู่ครับ แต่ว่ายังเล่นกีตาร์ไม่ค่อยเก่ง ยังไม่ค่อยคล่อง นี่ช้อนใหญ่เลยก็ได้ ถ้าใครแบบเล่นเป็นก็พามาสอนหน่อยนะครับ ก็เล่นเป็นแหละครับ แต่ว่าไม่คล่อง พอเล่นไปลองไปอะไรเงี้ย จะทำแบบลงเฟซลงเยอะอยู่ครับ เรื่อยๆ ทำเล่นๆ <laughs> ไม่ได้จริงจังอะไรครับ อืม อร่อยอะ Happy Birthday คุยคนเดียวนะครับ อืม กำลังคิดตั้งอยู่ว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรดี อี พี หนึ่ง เสียงดังไปเนาะ เดี๋ยวทุกคนรำคาญ ตั้งว่าอะไรดี เงาเงา อี พี หนึ่ง ตอนแรกว่าจะว่าทำแบบดูด้วยกันนะครับ แต่ว่ามันอาจจะแบบว่า จะติดลิขสิทธิ์ไหม มันจะผิดลิขสิทธิ์ไหมทุกคน ถ้าแบบว่าทำแบบดูด้วยกันอะไรเงี้ย <laughs> อันนี้คือไม่รู้เรื่อง YouTube เลย ก็เลยแบบ นี่ อ๋อ รู้แล้วทำแบบว่า กินข้าว อันตั้งชื่อว่าอะไรดี กินข้าวด้วยกันตอนกลางคืน เอ้ย อี พี หนึ่ง กินข้าวด้วยกัน กินขนม ตอนนี้ เที่ยงคืนห้าสิบเอ็ดนาที อืม ตามด้วยนมนะครับ อาม อาม กินเร็ว กินดิ อุ๊ฟ หรือทำเป็นแบบนั้นดิ แฟนในจินตนาการแล้วก็แบบว่า อ้าม แล้วกินแล้วตัวเอง อืม <laughs> อ๋อ อ่าแบบนี้ ต้องมีคนแบบดิสไลค์คลิปนี้แน่เลย นี่แหละคือความจริงที่กินนะครับ แต่มันเป็นแบบกินไม่สวยงาม กินสลับไปสลับมา ปกติก็จะหาแบบดูอะไรไปด้วยนะครับ เฮ้ย เพลงนี้ก็พอนะเนี่ย อยู่ไหนวะ อืม เพลงไหนเนาะ เป็นผู้หญิงร้องอ่ะ หาไม่เจอแล้ว ให้อะไรกินต่อนะครับ อยากกินสาหร่ายอีกแล้วอ่ะ เข้าใจลมไหมครับ มันต้องแบบเค็มๆ โอ้ ช้อนอยู่นี่เนี่ย เมื่อกี้แกะไว้แล้ว แล้วคือแบบว่า มาแกะอันใหม่ คือมีช้อนสต็อกไว้เยอะ เฮ้ย นี่ไม่เหงาแล้ว นี่น้อง ลืมได้ไงเนี่ย ก็จะเป็นกิมมิคตลอดนะ เป็นคนกินแปลกไหม อ่า นี่แหละชีวิตจริงที่กิน กินแบบผสมปนเปกันแล้วก็ จะท้องเสียไหมก็ไม่รู้นะ เฮ้ย มันได้หลายชิ้นอยู่นะเนี่ย ให้ดู ได้ประมาณเดี๋ยวนับกันนะ กินกินวันหนึ่งแผ่น สอง สาม สี่ ได้แปดแผ่น สามสิบเก้าบาท แปดแผ่น แปด แปด สาม ยี่สิบเจ็ด แปด สี่ สามสิบหก สี่บาทกว่าๆนะครับ แผ่นหนึ่งเนี่ย อืม หกหมดแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวเช็ดทีเดียว มีทิชชู่เปียกครับ เช็ดดีมาก อืม เพลงต่อไป ตอนแรกว่าจะเปิดชินจังดูอะครับ ถ้าเปิดแบบซีรีส์ดูนี้จะผิดไหม อืม น่าจะแบบว่าทำคลิปแบบว่า กำลังคิดอยู่ครับช่วงนี้แบบเรียนไปด้วยก็คิดว่าแบบทำ YouTube เล่นๆ ทำแบบเป็นประสบการณ์อะไรเงี้ย ทำไปเรื่อยๆ แต่คือตัดต่อไม่เก่ง แล้วก็ เอาจริงไม่ค่อยมีเวลาตัดต่อด้วย ก็มีแหละแต่ว่าขี้เกียจ อืม เอามาให้ดูนะ โหเงียบมากเลยอะ อยู่คนเดียวในท่ามกลางเที่ยงคืนห้าสิบห้านาทีแล้วครับ คนได้ยินเสียงแอร์ใช่ไหมครับ ได้ยินเสียงแบบ นั่นคือเสียงแอร์นะครับไม่ต้องตกใจนะ เหมือนเสียงเฮลิคอปเตอร์ อืม รู้แล้วเอาแบบ ที่ว่าเพื่อนกินข้าว อี พี หนึ่งดีกว่า ไม่เอาดีกว่าคิดก่อน อืมฟังเพลงอะไรต่อดีเนาะ มันชื่อเพลงว่าอะไรวะอ๋อจำจำได้แล้วจำได้แล้ว คนเก่าเขาทำไว้ดี คนเก่า เพลงนี้เพราะชอบ เพราะคนเก่าเขาทำไว้ดีจริงๆนะครับ เอ๊ะ เหมือนพูดคนเดียวรู้สึกเหมือน เป็นไม่แต่เราเห็น YouTube เขาก็ทำอย่างนี้กันใช่ไหมครับ เขินอยู่นะเนี่ย เขินจนต้องปิดหน้าเนี่ยไม่งั้นแบบเดี๋ยวเพื่อนรู้เพื่อนแบบอายอายเพื่อนเขา ปิดหน้าไว้เพื่อนน่าจะไม่รู้นะ อายเขาอะ เป็นคนขี้เขินแต่ก็อยากทำ YouTube อะเข้าใจไหมครับประมาณนั้น
ปกติเอซีมันลุกก่อนตลอดเลย
ก็เลยว่าเอ้ยว่าจะทำแบบแนวอาหารดีกว่าอะไร เฮ้ยแป๊บเดียวจะยี่สิบนาทีละ มันจะนานไปไหมถ้าครึ่งชั่วโมง หรือว่าตั้งแบบว่ากินไปบ่นไป เออ หึ กินไปบ่นไปคุณคุณ ขอโทษครับ
ถามหน่อยฉันขอถามหน่อยเอาจริงๆเธอลืมเขาได้หรือยัง ที่ฉันถามเพราะว่าฉันนั้นก็รู้สึกเหมือนว่าเธอยังไม่ move on ไปจากเขามีทางไหมที่เธอนั้นจะลืมคนเก่าแล้วก็หันมามองที่ฉันสักที อยากที่จะรู้ ว่าเขาทำไว้
เฮ้ย กลัวโดนลิขสิทธิ์มากเลยอะ ลดเสียงดีกว่า
แทนเขาไม่ได้
จะโดนปะวะ ลองดูกันนะครับ ถ้าได้ดูคลิปนี้ก็แสดงว่าไม่โดน จากการเดาอะ หรือว่ามันจะมีตัวจับเสียงอะไรอย่างเงี้ยไหมวะ ต้องมีสิเนาะ แต่ถ้าเปิดเป็น background จะได้ไหมครับ นี่น่าจะเป็นคลิปที่ยาวที่สุดในช่องนะครับ เดี๋ยวต้องดูผลตอบรับของคลิปนี้ก่อนนะครับ ว่าจะมี อี พี สองหรือเปล่า
ที่จะรู้ เขาทำไว้ดีมากแค่ไหน ฉันนั้นเลยแทนเขาไม่ได้
อยากให้ทำสไตล์ไหนบอก บอกได้นะครับ เผื่อจะได้ทำ อ้าว คำสุดท้าย อืม
จะพยายามสักแค่ไหน แทน
อ่า
ได้จริงๆฉันจะสู้เขาได้อย่างไร ในเมื่อฉันแพ้มาตลอดแพ้โดยไม่ทัน
ไม่ทันแล้วลูก อันนี้ก็เตรียมเก็บทิ้งนะครับ เตรียมเคลียร์นะครับ เมื่ออิ่มท้องแล้ว เฮ้ย ก็ใช้เวลาไม่นานนี่ สิบหกนาทีนะครับ อยากรู้เหมือนกันว่าจะโดนไหมลิขสิทธิ์ เดี๋ยวลองดูเลยคลิปเนี้ย เปิดเพลงนี้แหละ เฮ้ย แต่เคยทำแล้วนี่หว่า เคยไลฟ์สดนะครับ แล้วแบบเปิดเพลงไปด้วย แล้วก็ไลฟ์สดโดนตัดเลย แต่ว่าเปิดเพลงไปด้วยอย่างเงี้ยแหละ เออว่ะ ไม่ได้นี่หว่า เฮ้ย แต่ว่านั้น เออ ไม่รู้ลองดูครับ เพราะมันไม่ค่อยเผ็ดเลย โอเคครับ จบแล้ว กินแค่นี้แหละ เตรียมทำงานต่อแล้ว ลุยต่อ โอเคครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรแบบว่า อยากแนะนำก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ อืม อยากให้ทำคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายนะ